ครับพี่น้องสวัสดีครับผมมื้อนี้จารย์หลอย ฝนตกครับพี่น้องครับนั่งอยู่ในรถครับพี่น้องก็เลยคิดขึ้นมามีความคิดติ้งขึ้นมานะครับพี่น้องครับ จารย์หลอยสิเอาวิดีโอเก่าๆที่ช่วงจารย์หลอย เฮ็ดงาน นะครับเป็นหลอยวันแมนโชว์อยู่น้ำผับนะครับน้ำร้านอาหารนะครับว่าสิเป็นแสงจันทร์หรือว่าตะวันแดง สมัยนั้นช่วงจารย์หลอยร้องเพลงอยู่ในผับครับพี่น้องครับก็เลยคิดพ้อ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดเป็นคลิป นะครับคลิปเก่าๆครับยอดร้อยนะครับกับคลิปนี้ครับพี่น้องครับมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับกับร้อยวันแมนโชว์ช่วงอยู่ในผับครับพี่น้องครับหลายปีแล้วล่ะพี่น้องครับคลิปนี้ครับ
ขออนุญาตรับสู่พี่น้องฟังสักบาทหนึ่ง ตามใจพ่อใจแม่ เดี๋ยว มันก็สูงแต่ว่า
เดี๋ยวหมอลำเขียนเลยไหมครับผม
แยกกันก่อน ขี้ไหน มันลำแค่นักดนตรีนะมันเล่นขี้ไหนเสียนั่นน่ะ ขันสูงมาได้ขี่กูกระยอนซะแล้ว
แต่ขี้หมอลำเนี่ยครับผม
เอาไหมเอาไหม ลงศูนย์ ตามใจโอ้ยว่าอะไรว่าอะไร ว่าอะไรต้นว่าอะไรลดลงมาหน่อยต้น
ตัวบอกลงแต่ศูนย์มาบอกขี้แล้วครับ
โอ้ยห้องเอ็ดซุมือโพดเด้อเว้ย
ตั้งแต่หมอลำเล่นมันก็แจกโน้ตสกอนเนี่ย
มือไหนกับมือนั้นมือไหนกับมือนั้นกูละห้องนี่สิดวงกูสิแตกเลยนะ เอาลงตามเราตาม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 มันสูงโพด
เอาตั้มๆบอกครับ
ผู้ใดสิรับได้มึงจะขึ้นต้นยิ้วรับปฏิบัติน่ะนะ
โอ้เอา
ไม่ดอกครับ โอ้ ใจโอ้ยมันต่ำโพด
ก็ว่าต่ำเนาะ
โอ้ย เอา อยากใส่11อยากใส่11
ว้าย
ว่าเป็นไฮโล
โอ้
โอ้ย
ยเ
นี่ยังมึงอยู่เนี่ยได้ก็สูงได้ก็ต่ำอยู่เนี่ย
พิ่นก็เล่นเข้ากันว่าเฮาเลย
เพิ่นห้าก็เฮาแล้วตอนนี้
ครับผม
<coughs> เอาสิดนตรีบ่ต้องกูรับเองเลย แต่เอาจังหน่อยนะติ นี่เดี๋ยวจังหน่อยอยู่ติ บ่ทันพอใจบ่ตื้อ เอาจังหน่อยสั่นเอาจังหน่อยจังหน่อย ตามใจพ่อใจแม่เจ้าเธอลา โอ้ยศูนย์แล้วเด้อ
ก็หยอกซื่อๆดอก
สร้างเป็นเว้ย ผู้ เลี้ยงเฮามา ผู้พันผ้าตาสวด ศูนย์นะเว้ย
โอ้ยขี้หยอกสบาย
โอ้ย โอ้ย
เป็นยัง
โอ้ยพอไปเงินจังหน่อย200นะวะ เกิดมาแต่โดนเราเท่าไหร่จะทราบบาทเลยวะ ตายแล้วค่าลูกศิษย์กูรู้แล้วมัน โอ้ย คนที่เพิ่นคาดไว้เป็นเขยนั้นบ่แม่นชาย และความที่อายฮักน้องอาหูอยู่เราเต็มใจแต่ว่าเบิดความหมายพ่อแม่น้อง เบิ่นซ้ำ เหลือใจหลายเด้ลา พอ อายเป็นชาวนา กับงูเห่า โอ้โหล่างหน้ามาในเรื่องเข้า โอ้
เจ้าเฮ็ดยังไง
มันกองผิดคนขอโทษขอโทษขอโทษ มันหมดแต่บอกเขากันขอโทษนะ โอ้ยปกติพ่อไอเป็นชาวนากับงูเห่ามันต้องตื่นตื่นตื่นเออในว่าว่าในว่าแต่ว่าว่า เอาอยู่ ฮะเอาอยู่บ่เอาว่าพนูจากเบิดล่ะ
เดี๋ยวแน่
ปิดไปเหรอ บ่เนาะบ่เนาะ มึงที่ปีนหาตาแตกยังไฟอย่างเดียวเลย โอ้ยกูมาสร้างบังเล่นไฟเดี๋ยวนี้มัน พ่อ ไอ้โอเวลาเบิดมาได้มาแล้ว กับงูเห่า ว่าไงแน่ว่าโอ้ โอ้ โอ้โห ไฟไฟไฟเอ้ย
อีหยังครับอีหยัง
ส่องไปบนไหนแน่
เนียม
โอ้โห โอ้โห ปาด เป็นนุ่มหรือของขี่ข้วยวะเฮ้ย
เป็นหยังก็ได้เปรียบใส่กันสั่นครับผม
หัวหน่อยๆน้ำนุ่มไงหัวปอดมันจะพวกเนี่ย เปิดพอตั้งแต่หัวดีเจมันเปล่ามันมากวันแล้วเฮ้ย อันนี้คือดีเจสาวนะครับสนใจครับติดต่อครับ820นะครับ
อีหยัง
820ครับผม
ค่ายังครับ
ค่าเติมน้ำมันรถในบ้านนะครับผม ค่าห้องนี่ประมาณ500ครับพี่น้องครับ ฮะ3,000โอ้ย นี่เหี่ยวแต่งอยู่จะว่า3,000หัวไหน บ้าพี่เจ้า
เจ้าไปเรียนตอนไหนครับไอ้
พยายามทางผู้มีน้องเล่นเนาะโอ้ยโอ้ยเตยเขาไว้สิข้ารับเลยเตยเตย โอ้ยเจ็บหอดมาไงกูเนี่ย เอา แล้วแต่เด้อขอลาเด้อ กับเขาเถิดน้องมาเด้อขวัญเด้อ ที่สม กัน แม่ท่านคงหมายมันอยากให้โกรธนั้นได้ 9 บาท เราต้องเบียดกันเนาะปื๊ดมันโอ้ย เดี๋ยวว่างแล้วพอรับเห็นแล้ว จังสี่เบิดขึ้น
เนี่ย เฮ็ดหยังล่ะ
ฮะไพ่อ้อใช่ไหมเลย ตอนนี้ก็ได้100ครับเหลืออีก100นะครับเด้อนะครับไก่ออกมาล่ำนะครับภาษาบอลล่ำศิลป์ผมวันนะครับเนาะ สงสัยจะได้100เดียวเลยเว้ยวันนี้ อ้าว ไว้เธอจะได้ยกว่าอยู่ยังว่าโอ้โหเรื่องหูเล่ายังไงกันเลยยกว่ายกคู่อยู่ยังว่า
โอ้ย ไปโยกโดนบัวบ่เมื่อยดิ
โอ้ย มาจันมาจี้ทะ อีกแค่เป๊กนะ นะครับตอนนี้สมิงขาวนะครับก็ได้นำพาทุกท่านนะครับขึ้นสู่เวทีนะครับตอนนี้นะครับก็ฝ่ายแดงนั้นนะครับ โอ้ย อ่า อีกสักหน่อย เอาครับเอาครับผม โอ้ย กระเทินให้เขาเอาแก้วไปเอาขวดมาโอ้ยกระเทิน ครับผมโอ้เสียผู้เห็นกันแล้วเสียเนาะครับผมครับ
กินหลายๆคนมาให้เฮา
เอารถมาเนี่ย ไปสิล่ำก็ล่ำรถว่ากูก็ได้ละเงินกูก็ได้ละ เอาแต่แมงสิล่ำก็ล่ำได้มาเนี่ยเด้อ เห็นกันอยู่แมบแมบ โดนปืนแก๊ปเข้ากกหูรูเบลอเลย ตายแล้วเนาะมือกวางกูตายแล้วเนาะ พ่อมึงตายทีเดียวเนี่ย โอ้กินเหล้าสักหนึ่งมาแซงกูเด้อมึงเด้อ ลงศูนย์ล่ำสู่พี่น้องฟังกูน่ะ สำหรับก่อนล่ำที่พี่น้องขอขึ้นมาฟังหันนี่นะครับผมขออนุญาตจับให้เลยก็แล้วกันครับ ผู้ใดขอกุหลาบแดงขอเสียง กุหลาบแดง บ่ได้กินกูหรอก กูมีไหวพริบ กำลัง
บักหมา
สู้สิแกล้งกูเห็นวะ บ่ได้กินกูหรอก
โอ้จะก้มมันหมาวะ
กำลังหวาน ที่อายโซ ละมอบให้แม่โชคอยู่ โอ้ยนายเจ้าภาพเนาะ ดำลงความรักไว้อะไรทางผักเหี่ยวเช้า พี่ขอสีดางเจ้า โอ้ก็สิเขียดเนาะบ่เรียนอะไรเนาะ พี่ขอฝากให้เจ้าต่างเมื่อบัดยามไก่เบิดอะไรให้นางหวนส่งขึ้นอย่ารอซาส่งขึ้นอย่ารอซา แน่ นั่นไผ นั่นไผก็จะ กุหลาบแดงพ่อมึงตีแล้วนี่ทีเนี่ย ให้มันหามันหันนะพี่น้องขาเต้นอยู่นั่นน่ะ โอ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ
คือฟ้อนงาม
เชื่อเหรอ ว่าจะได้มาหาโอมหำมัน คิดเสียผมว่าวัน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวกูสิด่าสูขั้นหยังละเด้อวันนี้ มันบ่ได้อันตามใจแม่ มันก็มาเอากุหลาบแดงกูเนาะ โอ้ย
ก็ลองมันโลดไปแล้ว
ลองไปโลดแม่งนี่ขี้ตำบัดอะ มึงอยากเฮ็ดหยังมึงก็พากันเฮ็ดไปสุด
โทษกูนะ
โอ้ย
หมอลำบาดแม่
หมอลำบาดแม่มึงดิ พอวันเว้ย เอาดีๆ เอาดีๆ ต้น มาเด้อ เสี่ยโตเมืองจันทน์อยู่ไสเนาะ เสี่ยโตเนาะ โอ้ เสี่ยโต